สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ NoiDaivo เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เรามาอยู่ที่ย่านประชาชื่นนะครับข้างวัดเสมียนนะครับ วันนี้เราจะพามาดูร้านหมวกที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับผม ทานง ร้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์อ c เซสซอรี่เสื้อเกราะรองเท้านะครับหมวกนะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดหมวกนะครับก็คือโดยรวมแล้วจะเป็นที่เกี่ยวกับอ c เซสซอรี่โดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า
Every time I sang, I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face and I care what you think. My name's
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้าน Hachi แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาชมหมวกกันก่อนดีกว่าเพราะว่าเห็นแขวนอยู่บน shelf เยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปเริ่มจากหน้าร้านเลยดีกว่าตู้ด้านหน้านี้ก็น่าจะเป็นแบรนด์ Airline นะครับก็จะเป็นรุ่นที่หาไม่ค่อยได้แล้วนะครับเช่นตัวนี้นะครับผม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับลายไก่นะครับผมเรียกลายไก่เพราะว่ามันมีลูกไก่อยู่ด้านหลังนะครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็นอ c เซสซอรี่ ที่เกี่ยวกับ เสื้อเกราะนะครับผมเป็นของ Dainese นะครับก็เป็นตัวแทนของ Dainese Thailand ด้วยนะที่นี่เยอะมากนี่มีเสื้อลายพรางด้วยอันนี้มันจะเป็นแบบเสื้อที่มันมีเกาะอยู่ด้านในนะมันจะเป็นเกาะอ่อนอยู่ด้านในเอาไว้แบบขี่แบบสบายๆขี่เล่นกลางคืนอะไรเงี้ย แบบอากาศหนาวๆนิดนึงนะแต่ต้องรอหน้าหนาวนะตอนนี้ร้อนชิบหายครับด้านนี้ก็จะเป็นถุงมือก็จะเป็นของ Dainese ทั้งหมดเลยนะครับผม Dainese นี่ก็จะเป็นแบรนด์ที่ลอสซี่ใส่นะครับผมนี่รองเท้าลอสซี่ นี่ครับ ที่ลอสซี่กินกินกินน้ำในรองเท้าที่ได้ขึ้นโพเดียม <laughs> รองเท้าใส่เล่นคือเป็นแบบแฟชั่นก็ได้ safety ก็ได้ตรงเนี้ยมันจะแข็งมากเลยลองจับดู บีบแรงๆดิโอ้ เดี๋ยวเขาไม่ดูเขาไม่เชื่อแข็งจริงเพราะว่าการการข้อเท้าพลิกนะครับตัวนี้เฟี้ยวมากแล้วก็เป็นพื้นที่เหนียวไหมเหนียวไหม
เหนียวเหนียวมากเลย
อ๋อเหนียวสุดยอดเลย
มาถึงหน้าเหนียวแล้ว
เออ ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อซับในหรือเปล่าด้านในนะครับอ๋อนี่นี่นี่ที่ผู้หญิงเอาไว้ปิดตาตอนกลางคืน
ไม่ใช่นะ
ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงที่ว่าเอาไว้ตรงนี้ก็จะเป็นซับที่ตูดนะครับก็คือขี่ไปไกลๆตูดจะได้ไม่เมื่อยนะอารมณ์เหมือนนั่งบนโซฟานะครับแต่ว่าอยู่บนมอไซค์นะครับตัวนี้เป็นชิวอะไรเนี่ยพอกดปุ่มปุ๊บแม่งมืด พอกลางคืนแม่งใสเลยมันสามารถเลือกกดได้นะมันน่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมเกี่ยวกับชิวเดี๋ยวเราต้องรอถามพี่เจ้าของร้านอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น wing นะครับผม wing เสริมของ เอ จี วี นะครับผมเป็น pure carbon นะครับผมมีแบบเงาแล้วก็แบบด้านนะครับผมอันนี้ก็เป็นหูฟังครับหูฟังของใครไม่รู้ครับวางไว้ตรงนี้ที่เด็ดเลยอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมวกรุ่น top top ของแต่ละแบรนด์นะครับผมก็จะมี Airline Shark เอ จี วี นะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เดี๋ยวเราเชิญพี่กรณ์มาก่อนเลยดีกว่านะครับเป็นเจ้าของร้านนี้นะครับว่าร้านนี้เราทำอะไรบ้างหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็พี่กรณ์ก็อยู่ในสายบันเทิงเหมือนกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
จะถามพี่กรณ์ว่าที่ร้านเนี่ยเราเรามีบริการอะไรให้ลูกค้าบ้างสำหรับลูกค้าที่มาซื้อหมวก
ก็หมวกส่วนมากจะเป็นหมวกศูนย์นะครับ ก็มีบริการหลังการขายหมด เบิกอะไหล่ได้ทุกชิ้น
อ๋อ
ครับ
หมวกศูนย์นี่คือหมวกที่เราซื้อ
นำเข้าถูกต้อง
อ๋อก็คืออารมณ์เหมือนซื้อจากตัวแทนของเขาเลย
ใช่
airline ก็ซื้อจาก airline เลย
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็สามารถสั่งอะไหล่ได้สมมุติว่าชิ้นชิ้นนี้เสียชิ้นนี้หายก็สามารถสั่งอะไหล่ได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วร้านพี่กรณ์ส่วนใหญ่ตัวที่แบบขายดีที่สุด peak ๆเลยจะเป็นตัวไหนครับผม ส่วนใหญ่
ก็จริงๆจะเป็นเนี่ยแหละครับโซนเนี้ยทั้งหมดเลย
อ๋อโซนตัวท็อปทั้งหมดเลย
ใช่โซนตัวท็อปทั้งหมดเลย
อ๋อ
ก็ตั้งแต่สองหมื่นขึ้นไปจนถึงสี่หมื่นกว่าอะไรเงี้ยครับ
โหหมวกไปแล้วสี่หมื่น
ใช่
เอาเรื่องถ้าสมมุติว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยที่แบบเพิ่งเล่นรถเนี่ยพี่กรณ์จะแนะนำเป็นตัวไหนครับที่แบบราคาไม่แพงมาก
ถ้ากลางๆก็จะประมาณเป็นแผงนี้ครับ ก็จะเป็นพวก Nitec
อ๋อ Nitec เอ้ย Nitec ก็เป็นแบรนด์ที่ผมใส่แข่งอยู่ในสนามนะครับผม
Nitec X-Lite ใช่ครับ
X-Lite กับ Nitec นี่ที่เดียวกันไหม
ถ้า X-Lite กับ Nolan อ่ะคือจริงๆแล้วคือแบรนด์เดียวกัน
อ๋อ
คือตัวเดียวกันเลยแต่ว่าใส่ยี่ห้อคนละยี่ห้อเท่านั้นเอง
อ๋อคือตีตีแบรนด์คนละแบรนด์นะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับโซนโซนนี้
ถ้า Nitec มันจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ
อ๋อหมื่นต้น
ถ้า X-Lite Nolan จะอยู่หมื่นกลางถึงปลายครับ
ๆอ๋อ
เอาเบาๆหน่อยก็จะเป็นแบบพวก เค สาม เอส วี
อ๋อ เค สาม เอ บี ทางนู้น
ใช่ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นของ เอ จี วี นะครับผม
ใช่
ก็จะเป็นลายส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Rossi
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่ครับเป็นของ Rossi แล้ว
Rossi ทั้งหมดเลย
แล้วก็ถ้าแบบว่าตอนนี้เราก็จะเริ่มมีแบบพวกหมวกตลาดแบบว่าจับต้องได้ง่ายขึ้นประมาณ
อ๋อก็คือ
สองสามพันสามสี่พันอะไรเงี้ยครับก็ทยอยเข้ามา
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เข้าจะมีก็จะมีแบรนด์ เอส เอ็ม ห้า
อ๋อ เอส เอ็ม ไฟว์
ใช่แล้วก็จะมี
ครับผม
เค วาย ที
เค วาย ที อ๋อเป็นหมวกแข่งนะ
ใช่เค วายทีก็มาใช่ แล้วก็มี เอ็ม ที เอ็ม ที ก็มีเข้ามา
อ๋อก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาขายที่ร้าน
ระดับหนึ่งแล้ว ครับผม ใช่
Hachi นะครับผม
ครับผม
แล้วตัวนี้ก็พี่นอยเคยใส่หมวกลายไหนว่านี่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 หมวกลายนี้เลยหมวกในตำนานของพี่นอยเลยคือใส่แล้วเฟี้ยวเลยนะ
แตกหนึ่ง
แตกแตกไปแล้วครับหนึ่งรอยครับด้านหลังนะครับรถชนนะครับแต่ว่าโชคดีที่ใส่ตัวนี้นะถ้าใส่ตัวที่มันไม่ดีกว่านี้อาจจะไม่รอดนะครับวันนั้นเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุแรงเหมือนกันวันนั้นเอ้ยเรามีเห็น โชเอะด้วยโชเอะก็จะเป็นของมาเควสใช่ไหมเนี่ยลายมาเควส
อ่าก็มีโชเอะด้วย ใช่ครับก็โชเอะก็เป็นลายขายดีก็คือจริงๆที่ขายดีจะมี อาร์ ไอ เอ จี วี แล้วก็โชเอะ
อ๋อที่ขายดีเลย
สามยี่ห้อ ครับ
ที่ผมเห็นแวบๆเห็นอันนี้เป็นลายใหม่ของ
อันนี้ก็สักพักแล้วนะ ก็เป็นของโชเอะ แซด เจ็ด
อันนี้มันของมาเควสป่ะ
มาเควส
อ๋อมาเควสนะพี่
ใช่แต่ตัวนี้จะเป็นเป็นรุ่นรองลงมา จะไม่ได้เขามากตัวนี้ก็ประมาณหมื่นปลายๆหมื่นแปดเก้า
เอ้ยหมื่นปลายๆเฮ้ยก็ได้ใส่โชเอะก็โอเคนะ
เอ้ยหมื่นแปดห้าตอนนี้หมื่นแปดห้า
หมื่นปลายๆเพราะตอนนั้นผมซื้อโชเอะก็สองหมื่นขึ้นเลยอะตอนนั้นมันยังไม่มีรุ่นรองท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีรุ่นเดียว
อ่าแต่ถ้าสำหรับเสี่ยน้อยก็ต้องใบนูนครับ
ไปไหนครับผม
นั่นครับ
อันนี้นะครับอยู่นี่นะโหใบนี้จับได้ไหมเนี่ย
ใบนี้ เอาออกมาได้ออกมาได้
โอ้ เห็นราคาแวบๆเลขเก้าโผล่มานะครับเมื่อกี้อาจจะ เก้าพัน นะครับผมอยากให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับผม โอ้โห เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ แต่ว่าจับทีแรกรู้สึกได้เลยว่ามันเบามากนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่เฉลี่ย
มาก ตัวก็เบาไปด้วยนะใช้ไปแล้วตัวเบาเลย
ตัวเบาหวิวเลยครับผมบอกเลยนะครับ ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวพิเศษของ Airline เหรอครับหรือมันเป็นตัวอะไร
ใช่ครับก็เป็นตัวคาร์บอนเป็นตัวคาร์บอนที่สูงที่สุดแล้วก็คือเป็นเกรดคาร์บอนอันดับหนึ่งของโลกเลย
อ๋อ ที่มันทำใน เอฟ วัน อะไรพวกนี้ปะ
ใช่ก็พวกแบบอยู่ใน เอฟ วัน พวกแบบว่าในองค์การ NASA ก็ใช้คาร์บอนตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่สูงที่สุดในโลกแหละตอนนี้
อ๋อ เชียร์โคตรสุดอะดูให้ดูลายใกล้ๆดิ ลายใหญ่มากนะ ปกติผมเป็นคาร์บอนก็จะเป็นลายเล็กๆนะครับผม ตัวนี้ลายใหญ่มากนะครับ
อืม
ลายใหญ่จริง เพราะฉะนั้น
อ่า
วางไว้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะแห้งนะครับผม
<laughs>
ก็เป็นของ Airline นะครับ มันผลิตขึ้นมาเพื่ออะไรไหม หมายถึงแบบแคมเปญอะไรพวกนี้ได้แชมป์หรืออะไรเงี้ยมีไหม หรือว่า
ก็
ผลิตออกมาเป็น limited เฉยๆอ๋อ
น่าจะน่าจะโชว์ความเก่าของเขามากกว่าว่าเออเขาสามารถใช้ทำหมวกที่แบบวัสดุคาร์บอนที่แบบอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
โห ก็จริงนะ
ใช่มันก็ไม่มีแบรนด์ไหนทำนะ
อืมไม่มีแบรนด์ไหนทำเลย
มีแค่ ใช่
ต่อมาก็จะให้พี่กรณ์แนะนำเสื้อหน่อยครับ ผมเห็นเสื้อแวบๆนะครับ
ครับ
เป็นของไดเนสใช่ไหม
ใช่
ไดเนสก็อันนี้ตัวศูนย์เหมือนกันไหมครับ
ของศูนย์เหมือนกันครับ
อ๋อของศูนย์เหมือนกันเลยนะ
ใช่ ก็เราเป็นตัวแทนหมดเลย
ก็ มันมีตัวท็อปไหมอันนี้ตัวท็อปปะ
อ่าตัวนี้ยังไม่ top ตัวท็อป
ขายดีนะครับผมก็ไม่รู้หมดหรือยังนะครับผม
ตัวท็อปหมดแล้วเพราะว่าจริงคือตอนนี้ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเปลี่ยนเดี๋ยวมันจะมีของ
ตัวท็อปหมดแล้วนะครับ
สองพันสิบแปด
อ๋อ ช่วงเปลี่ยนนี่คือเปลี่ยนรุ่น
เข้ามา ใช่เปลี่ยนรุ่นก็คือจะมีตัวใหม่ๆเข้ามาเป็นสีใหม่ๆแบบว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเราก็เลยยังแบบว่ารอช่วงตัวใหม่เข้ามาดีกว่า
อ๋อ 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 ก็รอ
ใช่
เอาเป็นสต็อกเคลียร์เคลียร์สต็อกเก่าออกเพื่อรอสต็อกใหม่มานะครับผม
ใช่ครับ
ก็ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหนังหมดเลย
อ่า
หนังเรื่องอะไรครับเนี่ย
<laughs> ไป
สมมติ โอ้ตากล้องไม่ทันเลยเนี่ยนะ ตัวนี้รู้สึกว่าหนังมันจะประมาณสามชั้นได้ไหม
ตัวนี้มันเป็นหนังคือมันเป็นหนังคนละเกรดแต่ละแต่ละรุ่นเนี่ยก็เป็นหนังคนละเกรดกันตัวนี้ก็จะเป็นเกรดสูงมาหน่อยตัวนี้จริงๆเป็นตัวท็อปอ่า
อืม อ๋อ ตัวหนึ่งสามหมื่นหนึ่งแต่ว่าผมว่ามันน่าจะ
ใช่
safety เยอะเพราะว่าชุดแข่งของผมอะขนาดถูกๆมันยังแบบโอเคเลยล้มมาแล้ว น้องนายก็ล้มมาแล้ว น้องนายได้กิ้งมาแล้วครับขาดเลยครับผมจบเลยต้องไปเย็บนะครับ
อย่างตัวท็อปตัวนี้มันก็จะแบบมีโหนกหลังอ่ามันก็จะเป็นท็อป
อ๋อมีโหนกหลังนะครับนี่นี่ให้ดูให้ดูมีโหนกหลังนะครับผม
สูงสุดใช่ก็จะมีโหนกหลัง
แล้วพวกอย่างนี้คือใส่ไว้สำหรับ
อันนี้ก็แบบว่าสบายๆครับใส่แบบว่าให้ไม่ไม่ดูจริงจังมากแต่ก็คือยังมี protection อยู่ก็ยังมีการ์ดอยู่ก็จะเป็น
ขี่เล่น อ๋อ อ๋อนี่มีมีกาดข้างในนะผม
ใช่
กาดนะครับ
ก็จะมีหลายลายให้เลือกเลยมีทั้งของ
มีศอกด้วย
Booster แล้วก็มีของ Magna ด้วย
อ๋อ นี่นี่นี่
นี่ Magna ก็มี Magna ก็จะสูงขึ้นมานิดนึงการ์ดจะแบบขึ้นมาเป็นเลเวลที่สูงขึ้นมาหน่อย
นี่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  ตอนนี้ผมผมใส่ตัวนี้อยู่นี่
อ่า
ยี่ห้อนี้เลย แต่ว่ามันเป็นไซส์ฝรั่งนะครับ ใส่ทีแบบโอ้โห เดินโท่งอย่างนี้เลยครับผม เพราะฉะนั้นต้องมาลองเองนะครับ อาจจะไซส์ไม่ตรงนะครับผม ไม่ใช่ไซส์ไม่ตรงหรอกเป็นไซส์ฝรั่งอย่างผมตัวเล็กๆเนี่ยต้องมาลองเองนะ ถึงจะเออไซส์นี้ไซส์นี้นะครับผม
อืม ถ้าตัวเท่าหน่อยต้องไซส์ผู้หญิงแล้วมั้ย
ใช่ ที่น้อยใส่ก็อยู่ไซส์ผู้หญิง S ไซส์ผู้หญิงก็ยังใส่ไม่ได้
เออ อ่า มี เอ็กซ์ เอส ไลน์ผู้หญิงด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เออผมใส่แค่ S อย่างเดียวนะครับผม ตายแล้ว แล้วก็ผมเห็นแวบๆหมวกใหม่มาของ Shark ใช่ไหมสามลายเมื่อกี้น่าจะเป็นร้านต้นๆเลยนะที่เอาเข้ามานะครับ
ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ
ครับ
limited แค่ลายละพันห้าร้อยใบใช่ไหม
ใช่ใช่ลายละพันห้าร้อยบาท
อืมมันน่าจะพันห้าร้อยบาทเลยนะ อันนี้
<laughs> เอาได้ไหมพี่ช่วย
โอเคได้ครับผม นี่ ตัวนี้ของใครเอ่ยซาโก้
ตัวนี้ของ
ไม่ใช่
Redding
เรดดิ้งนะสกอตเรดดิ้งนะครับผม
ใช่ ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นไซส์ S นะครับผม วัสดุก็ทำจาก pure carbon ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แล้วปีกข้างหลังนี่มันมันเสริม
มันน่าจะเป็นเพิ่มในเรื่องของ aerodynamic
อ๋อ
ใช่ให้หมวกมันนิ่งขึ้น
อ๋อ เวลาหมอบอย่างนี้มั้ง แล้วลมมันจะได้ลู่ไปข้างหลังนะ
ใช่ก็เป็นแบบทรงเดียวที่ลอเรนโซใช้ในสนามแข่งเลย
เออ ใช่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  ผมเห็น
ตอนแรกเราดูก็ดูเป็นเอเลี่ยนเอเลี่ยนเนาะดูแบบอวกาศอวกาศ
ใช่ใช่ แต่ว่าพอแม่งอยู่ใน หัวคนแม่งโคตรเท่ นะ จริงๆผมก็แอบซื้อไปแล้วแหละใบหนึ่ง <laughs> แต่ว่าของผมเป็นลายนี้ครับผมก็จะเป็นลายลอเรนโซ ตัวนี้เลย
ใช่
ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นลายลอเรนโซไอตัวนี้มันมาให้มีมาให้เลยเนาะ
ใช่จะมีแค่ลอเรนโซที่มี Monster มาให้ตัวอื่นจะไม่ให้ Monster Energy มา
อ๋อ เพราะว่าปกติไอ้ Monster ตัวเนี้ยผมเคยได้ยินคร่าวๆมาว่าถ้าหมวกใบนั้นอ่ะมีไอ้เนี่ยโลโก้เนี่ยมันต้องเพิ่มจากฐานการผลิตประมาณ สามพัน บาท ทุกใบทั่วโลกเลยนะที่ผมไปถาม airline มานะครับผม
ใช่
ก็คือ ไม่ใช่ว่าจะมีได้นะ อย่างมาวลิกมินาเลสก็มี
ใช่
Monster แต่ว่า พอขายจริงก็ไม่มี
พอถึงขายจริงแม่มีเอาออก
ใช่เอาออกนะครับผม เพราะว่ามันเพิ่มต้นทุนของโรงงาน
อ่าก็สติกเกอร์แปะไปก่อน
ใช่ ของผมตอนนี้สติ๊กเกอร์ลอกแล้วครับผม ข้างบนเราสูงไม่เอาลงมาดีกว่านะครับอ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวพี่เอาให้
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามของ Shark นะครับที่ทำออกมา นวมข้างในแข็งมากเลย ฟองน้ำข้างในแข็งมากเลย
ฟองน้ำมันเป็นแบบเกรด racing เลย
อ๋อเพราะตะกี้ใส่แล้วรู้สึกชอบเลย
ใช่
เพราะมันกระชับหน้าสุดๆเลย มันจะไม่ยวบเข้าไป ตัวนี้ก็เป็นของซาโก้นะครับผมก็จะเป็นทีมยามาฮ่าเหมือนกันนะ เบอร์ห้านะครับผม ของพี่กรณ์มีตัวไหนที่จะแนะนำนำเสนออีกไหม
ก็ประมาณนี้แหละครับก็ถ้าตัวใหม่ๆตอนนี้เข้ามาก็จะมีเนี่ยแหละ
ตัวที่แบบ top
Shark สามตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก
ตัวนี้ออกไปเยอะยังครับสามสามสามลายเนี่ย
็ โกก็คนจองจองเพียบอยู่เหมือนกัน
มีมีคนสั่งจอง ก็คือก่อนหน้านี้พี่กรณ์เขาสั่งจองไว้นะครับสำหรับคนที่อยากได้อะไรเงี้ยก็คือพี่น้อยเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ
อ่า ใช่
แต่ยังไม่มีตังค์จ่ายนะครับ
<laughs> แล้วก็อย่างอาร์ไลก็มีตัวนี้มาใหม่เป็น
มาสิ้นเดือน อ๋อ
ที ที สองพันสิบแปด
ตัว ที ที ตอนแรกผมเห็นในรูปมันเหมือนจะเป็นด้านนะครับ
ใช่
แต่ว่าตัวนี้ออกมาเป็นเงานะครับผม
ใช่เป็นเงาแล้วเดี๋ยวตัวนี้จะมีเป็นตัวคาร์บอนเป็นตัวพิเศษมาอีก
อ๋อเก้าหมื่นเองไหมเนี่ย
ใช่ ตัวนั้นแสนหกพัน
โอ้โหผมว่าปล่อยไว้อย่างนั้นแหละครับผม
ใช่ <laughs> ถ้าลายใหม่ๆของ เอ จี บี อะไรก็จะมีโอ้ตอนนี้ เอ จี บี จะมีหลายลายหน่อย
โอ้
ก็จะมีตัว
เยอะมากสโน
อ่า Snow Winter Test นะครับ
โหสี่หมื่นสอง What the fuck
ใช่ ตัวนี้อ่ายี่สิบปีลอสซี่
อ๋อ นี่ผมเคยเห็นเป็นลายในใน เค สาม แล้วเขาเอามากลับมาทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ก็ครบยี่สิบ
ดูโหดดูโหดกว่าเดิมนะ
ปีพอดี ใช่ ตัวนี้ก็เป็น limited นี่ก็
ยี่สิบปี
limited
ยี่สิบปีผมเพิ่งเกิดเองมั้งเนี่ย เขายังขี่รถแล้วเหรอแต่ว่าเก่าจริงตัวเนี้ย
แล้วก็ ของจอห์นเมีย
จอห์นเมีย
อันนี้ก็เหมือนกับฉลองแชมป์ที่เขาได้เป็นแชมป์อันดับหนึ่งนี่ก็จะเป็นเลขหนึ่งอยู่ข้างบน
อ๋อ นี่นี่มีเลขหนึ่งด้วย
อ่าฮะเป็นเลขหนึ่งดูออกไหม ลายนี้ก็เป็นมูเจโร่
อ๋อ
ตัวนี้
อันนี้
อ่าตัวนี้ก็เป็น limited ที่เพิ่งมาเหมือนกัน
อ๋อของไอ้นี่ไงนิกกี้เฮเดนนะครับสี่หก
ใช่
แล้วก็ต่อด้วยหกเก้านะครับ ก็เป็นรุ่นที่เหมือนไว้อะไรให้กับ
แล้ว ใช่
เฮเดนด้วยนะครับเอ้ยใช่ไหม
ครับใช่ใช่ก็เขารำลึกถึงเฮเดนไว้
นิกกี้เฮเดนนะครับผม เฟี้ยวมากนะครับผม
อ่า
และไอ้ไอ้นี่มันคือใครผมเห็นในสนามมันมันออกกับกล้องบ่อยมากเลย
ก็ลอสซี่มันชอบฟังเพลงไทยไงมันก็ถ่ายกับโอ๊ตปราโมทย์
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ โอ้โหเอาซะเหมือนเลยนะผมเออแต่เหมือนจริง
เหมือนไหม
เออขอดูใกล้ๆเลยนะ นี่โอ๊ตปราโมทนะครับไปเป็น เอฟ ซี ของลอสซี่นะครับเอ้ยลอสซี่เป็นเอฟ
ลอสลอสซี่เอฟซีปราโมทย์
ซีของโอ๊ตปราโมทนะครับผมเหมือนมากนะครับแต่จริงๆแล้วเขาคือใครเอ่ย
พี่ก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเพื่อนเขานะ
ผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนเหมือนกันเพราะว่าเขาสนิทมากเลยแล้วก็เวลาหัวร้อนนี่คนนี้หัวร้อนแทนก่อนเลยครับผม
อืม
รับหน้าให้นะครับผมแล้วรถตำรวจมันเกี่ยวอะไรเนี่ย
ก็ดูแบบมาเฟียมาเฟียหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะเนี่ยหน้าตาเขาจะแบบดูแบบเป็นแบบว่ามาเฟียอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ดูดูดู อย่างโหดนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับผม เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเราวางไว้ดีกว่านะครับ อย่าไปจับนานครับเดี๋ยวมันจะแย่นะครับผม
อ่าส่วนโชเอะลายใหม่ล่าสุดมีตัวนี้เป็นลายนี้
ลายใหม่ล่าสุดของโชเอะเลย
เป็นลายนี้
อันนี้ใครใส่ไหม
อันนี้เดียเจลิส
อ๋อแอน
อืม
เดียแอนเจลิสแอนเจนาโจลี่นะครับผม ใช่นะครับอันนั้นเขาเล่นหนังนะครับผมตัวนี้เลยตัวนี้อยู่ประมาณกี่บาทได้ครับ
อ่า สองหมื่นหกพันห้าครับ
สองหมื่นหกพันนะ
ใช่ก็พวก X Spirit ก็จะสองหมื่นหกพันห้าหมดเลย
อ๋อก็คือตัวท็อปของโชเอะ
ใช่เดี๋ยวนี้โชเอะเขาก็จะน้ำหนักเบาแล้วแต่ก่อนเขาจะบอกว่า
เมื่อก่อนผมหนักคอนะแต่ว่าแต่ว่าหนักคอแต่ว่ารู้สึกว่านิ่งใช่
อ่า นิ่งใช่แต่ตอนนี้เบาแล้วก็นิ่ง
อ๋อเบาแล้วก็นิ่งเป๋าตังผมก็เบาแล้วก็นิ่งเหมือนกันนะครับช่วงนี้เงียบกิ๊บ
ใช่ นิ่งนี่ไม่มีเข้าเลย
ออกอย่างเดียวเลยครับผมแล้วก็เห็นมีครึ่งใบด้วยหมวกครึ่งใบ
ใช่
ครึ่งใบนี่ส่วนใหญ่เอาไว้แบบสกูตเตอร์ปะ
ก็ ใช่ก็สกูตเตอร์พวกอะไรนะ T-Max X-Max ตอนเนี้ย
ทีแม็กอะไรเนี่ย เพราะว่าผมมีตัวนั้นอยู่อันนึงนะ
อืม
อันนี้ก็จะหมวกอารมณ์แบบใส่สบายใส่ง่ายนะครับ
พวก Aerox ก็ใช้กันนะ
อ๋อ
ใช่
ผมใส่อยู่นี่แหละคือมันกระชับหน้ากว่าหมวกทั่วไปนะหมวกทั่วไปโดนลมปุ๊บแม่งแกว่งอย่างเงี้ย แม่งอยู่ยังไงก็ไม่รู้แต่อันนี้คือแบบเข้าไปปุ๊บชึบหยุดเลย หยุดเลยเลือดกูหยุดเลย นะครับก็สวยดี
อ่ะ
ก็มีหลัก
ก็จะมีทั้ง เอ จี วี แล้วก็ R Line ถ้าเอ
อ๋อนี่ เอจีวี
จี วีก็จะมีจะมีแว่นข้างในถ้า
อยู่ด้านล่าง
R Line เขาจะไม่ทำแว่นข้างใน
อ๋อมีแว่นด้วย
ใช่
ต่อมาก็ตะกี้เห็นแวบๆนะครับก็จะมีเซน่าด้วยนะครับผมเซน่าคืออะไรเซน่าคืออะไรเซน่าคือบลูทูธ ที่ราคาแพงที่สุดในโลกนะครับ เป็นบลูทูธที่นี่ครับราคา เก้าพันห้าร้อย ต่อข้างนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า ยี่สิบ เอส Evo นะครับผมมันมันเชื่อมต่อได้ประมาณกี่คน
มันเสถียรสุดที่สี่
อ๋อ
แต่จริงๆมันจะต่อเพิ่มไปอีกมันก็ต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะแต่คือมันความเสถียรมันก็จะเริ่มลดน้อยลงแล้ว
อ๋อแต่แต่ว่า อ๋อแต่ระยะห่างก็ต้องแบบไม่ห่างกันมากมันมันได้ประมาณกี่กิโล
คือตัวนี้มันได้สองกิโล
สองกิโล
แต่สองกิโลนึกออกป่ะบางทีเราถ้าสมมติเราไปสิบคนเนี่ยคนแรกไปต่อคนสุดท้ายเนี่ย
อ๋อฮะ อ๋อ
มันก็ห่างเกินไปแล้วคือถ้าขี่เป็นระเบียบมันก็โอเคหน่อย
ขาดช่วงขาดตอน
ถ้าเราอยากได้แบบเยอะๆเสถียรเสถียรเลยตอนนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วเป็นตัวสามสิบเค
อ๋อ ตัวใหม่ตัวไหนสามสิบ
อ่ะ
เค
ใช่ครับ
ผมวางไว้นี่ก่อน
ก็จะเป็นตัวนี้ สามสิบ เค
อ๋อ สามสิบ เค นะครับ
ใช่
ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณได้ไกลขึ้น
ตัวนี้ มันจะเป็นระบบใหม่เลยเป็นระบบ Mesh Intercom
อ๋อ แมทอินเตอร์คอมเลยเหรอ
Mesh Intercom เนี่ยใช่คือปกติมันจะ
คืออะไรวะ
ปกติมันจะต่อเชื่อมแบบว่าไปหนึ่งไปสอง สองไปสามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้จะแบบว่าพอต่อปุ๊บเนี่ยจะเป็นเครือข่ายเลย
อ๋อ
จะเป็นเหมือนใยแมงมุมจะต่อทุกคนไปเรื่อยๆถ้าคนหนึ่งหลุดออกทุกคนก็ยังอยู่แล้วถ้าเขาวิ่งกลับเข้ามาในขบวนมันก็จะจับกลับเข้ามาเชื่อมใหม่
อ๋อเหมือนเป็นกรุ๊ป อ๋อ กลับมาเชื่อมต่อให้ไอไอตัวนี้
ใช่ซึ่งได้เป็นเยอะเลย
อ๋อ แล้วไอตัวนี้มันมีแอปของมันด้วยใช่ไหมผมเห็น
ใช่
อ๋อเอาไว้สำหรับทำอะไรแอป
แต่คือ แต่ Mesh Intercom นี่คือมันต้องคือไอ้มันต้องเฉพาะ สามสิบ เค ด้วยกันนะ
อ๋อ คือต้องรุ่นเดียวกัน มันถึงจะดูดเข้ามาในสัญญาณนะ
ใช่
เวลาขับ
ใช่
ขาดตอนหรืออะไรเงี้ย คือ
แต่ว่าถ้าเป็นการต่อแบบธรรมดามันก็ยังต่อได้เหมือนกันก็ต่อกับรุ่นอื่นได้
อ๋อ เฟี้ยวเฟี้ยวเฮ้ย
ครับ
อันนี้ทำไมมีเสาด้วยอ่ะ อันนี้คือตัวท็อปกว่าเหรอ
อันนี้ตัวเดียวกันแต่ว่าในรูปเขาทำให้เห็นว่ามีเสาใช่นี่เป็นแบบคู่
หรือว่า อ๋อเป็นแบบแบบคู่ แบบคู่นะครับผม ก็สำหรับใครที่เดินทางคู่กันก็กับแฟนหรือดูโอนะครับ ก็ซื้อสองอันมันจะคุ้มกว่า
ใช่มันจะถูกกว่าก็บางทีก็พาส่วนมากก็จะพาเพื่อนมา
อ๋อ พาเพื่อนมาอ๋อ
ซื้อคนละตัว
หารกัน
ใช่หารกันคนละครึ่งใช่
อ๋อมันก็จะถูกกว่า โอเค ตัวผมเองก็ใช้อยู่นะจะเป็น ยี่สิบ Evo นะครับ ก็สัญญาณชัดดีเหมือนกันนะครับผม
แล้วก็จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าของมันเพิ่งหมดไปก็เป็นตัวที่ว่าเป็นบลูทูธมีกล้อง
อ๋อ มีกล้อง
มีกล้องในตัวเลยก็คือ
กล้องเนี่ยเหรอ
อ่าก็คือกล้องวิดีโอถ่ายวิดีโอไปในก็คือตัวประมาณขนาดนี้แหละ
กล้อง ถ่ายวิดีโอได้ด้วย อืม
แต่ว่าจะสามารถบันทึกวิดีโอได้ด้วยแล้วก็ใช้งานบลูทูธได้ด้วยชัดนะ
ชัดไหม ความชัด
มันก็เป็น เอช ดี นะหลายๆคนก็ใช้นะคนที่แบบว่าชอบพวกยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเขาก็ใช้กันเยอะ
ก็ดีนะ เหมือน อ๋อ ก็ใช้กล้องถ่ายไปเลยไม่ต้องติด GoPro อันใหญ่ๆนะครับผม
ใช่
ก็ดีเหมือนกัน
มันก็ไม่หนักด้วยเบาแล้วก็เพิ่มเงินขึ้นมาจากจากอ่าจาก
เบา จาก
ยี่สิบเอสใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด
เก้าพันห้าร้อย อันนั้นอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
เพิ่มมาอีกประมาณพันห้าพันห้าอืม
เออประมาณพันกว่าบาท ใช่
ใช่ป่าวะ เออ ประมาณนั้นแหละนะครับผมก็คุ้มกว่า
เออ
ก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ใครที่กำลังหาหมวกอยู่นะครับ ราคาตั้งแต่ถูกเลยเนาะ
อืมก็สามพัน
อืม ตั้งตั้งแต่หลักสามพันขึ้นมานะครับผม
สามพันขึ้นครับ
ก็จนถึงตัวท็อปสุด ตั้งแต่ตัวถูกสุดจนถึงตัวท็อปสุดก็มีให้เลือกทั้งหมดนะครับในร้าน Hachi นี่นะครับผมก็อยู่อยู่ที่ไหนครับ
แถววัดเสมียนนารีนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงข้ามกับบองมาเช่ครับผม
อ๋อ บอง
search ชื่อร้านได้เลยใน Google Map
บองมาเช่นี่อะไรครับ
ตลาดบองมาเช่ไง
อ๋อ นึกว่าอ่างอบนวดนะครับ
ไม่ใช่
<laughs> นะ จะได้มาสิงสถิตอยู่แถวนี้หน่อยนะครับผม ก็ใครที่กำลังหาหมวกอยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตั้งแต่ สามพันขึ้นไปจนถึงสี่หมื่น
สามพัน ครับ
จนถึงแสนก็มีนะครับผมหรือว่าตัวท็อปที่มันหาไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็สั่งได้ใช่ไหม
ใช่ ก็ส่วนมากก็สั่งได้นะแต่คือส่วนมากที่ว่าเป็นตัวท็อปๆหายากก็สั่งมาหมดแล้ว
อ๋อ ก็คือที่ไหนที่มันหายากคือที่นี่มีหมดเท่านั้นเองใช่แล้วก็หมวกทุกใบก็จะเป็นเคมศูนย์นะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือดูแลได้หมดตลอดอายุการใช้งานได้ไหม
ก็ ก็เบิกอะไหล่ก็จริงๆคือจริงๆหมวกมีอายุของมัน
อืม
ใช่คือประมาณห้าปีเนี่ยถ้าสมมุติว่าอย่างอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาผลิตแล้วเขาบอกว่าวันนี้เขาจะยกเลิกผลิตเขาจะสต็อกอะไหล่ให้อีกห้าปี
อ๋อ
ใช่มันก็คือถ้าซื้อวันนี้มันก็อีกนานอ่ะเป็นสิบปียังเบิกอะไหล่ได้เรื่อยๆเขาก็ยังสต็อกอะไหล่มาให้อยู่เรื่อย
อืม ก็ได้ ก็ดีนะ ก็เป็นบริการหลังการขายสำหรับลูกค้านะครับ แล้วใครที่ซื้อหมวกที่ร้านนี้นะครับผมก็จะมีบริการลดราคาเคลือบแก้วหมวกใช่ไหม
ๆอ่า ใช่ใช่
ก็ได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็จะมีร้านอ่า Full by Watch นะครับอยู่ตรง แถวตึกช้างอยู่ในปั๊มซัสโก้แล้วก็ม
อ่าอ่าอ่าในความจัสโกี
อ่า อาร์ พี เอ็ม Car Wash อาร์ พี เอ็ม Car Wash ก็จะแบบเป็นพรีเมียมหน่อยก็จะสูงขึ้นมาหน่อยอยู่แถว คลองหลวงคลองสาม
อ๋อ
แล้วก็จะมี งามยี่สิบเอ็ดงามยี่สิบเอ็ดแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไรนะ บี ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
ฮะแล้วก็จะอยู่แถวงามวงวาน
ครับผมไอไอตัวราคาเคลือบหมวกนี้อยู่ประมาณกี่บาทนะ
ครับผม อ่าโดยส่วนมากจะอยู่ประมาณ
พันหนึ่ง
หนึ่งพัน บาทถ้าถ้าซื้อจากเราไปเขาก็จะลดให้เหลือห้าร้อย
อ๋อ จากราคาเต็มของทางร้านเขานะครับผม
ใช่ แต่ถ้าเป็นของ อาร์ พี เอ็ม มันจะแพงหน่อยเพราะน้ำยาเครื่องเขาจะเป็นตัวสูงหน่อย
อ๋อตัวดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม
ใช่มันก็จะค่าเครื่องมันจะอยู่ที่ สองพัน ก็จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย จะลดไปห้าร้อยบาท
อ๋อ นะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับร้าน Hachi นะครับผมตั้งอยู่ที่ข้างวัดเสมียนนารีนะครับผมแล้วก็ข้างอ่างอบนวดนะครับผม
ไม่ใช่
<laughs> โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวตัวหมวกชาร์กนะครับผมเดี๋ยวพี่นอยจะกลับไปทำคลิปให้ดูนะครับเพราะยังไงฝากติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวใครที่สนใจที่ซื้อหมวกนะครับเดี๋ยวพี่นอยก็จะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ทางด้านนี้นะครับผมก็ยังไงวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ